เจ้าไล่ตะเกียนเนี่ย นี่มันนาดำ
อืม
ก็ได้กี่เกียนนะ
อย่างนี้ก็80-90นะ
อ่า
ข้าวดีที่มันโด่งมาอ่ะ
เออข้าวดี
มันเงี้ยมันจะดีด มันหายไปแล้วเนาะมันไม่มีแล้วเนี่ย
พอนั่นแล้วมันหายไปตอนนี้พันเลย พอทำเรื่องจีนก็ขึ้นแพงเยอะไปใหญ่ บางทีก็ต้องตัดเข้าดีจะตัดกัน
ปลูกกล้วยเป็นแถวเลย
เรายังไม่ออกรวง
ปลูกกล้วยเป็นแถวเลย
กล้วยเขาเห็นไหมเขากล้วยเขายังงามไม่เห็นบ้านเราเห็นไหม
ไม่ต้องรดน้ำไม่แล้วแต่นะ
น้ำเขาดีไง
ฟางดูที่ฟางหนาตึบเลยอย่างเงี้ย
ของบุญบอกสวยดีเราติดหายไปหน่อยไง
ฟังหนาดีเลย
ไหนรู้ว่ามันไกลจากที่ชุมชนไหมล่ะ
ราคานี่หายังไง
ราคานี้หายากบุญเลยอะไร่ละแสนเนี่ย ที่มันก็ไม่ได้ที่เลี้ยวกี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันแทบสี่เหลี่ยมเป๊ะเลยอ่ะ
เขาจะ ไฟเขานี่เหรอ
ป้อนอีก
เพราะมันที่นั้นจากคนที่เราเยอะนะ
ใจไม่อยากขายแล้วไง
ใจไม่อยากขายไปแล้ว
มีไฟเข้าต่อไปขยายถนนทำ
คอนกรีตสวยเลย
ไม่แน่นะคนจะเริ่มย้ายมาอยู่อย่างตรงนี้กันมากกว่านะ
ต้องจะ
พอข้าวมีราคาขึ้นมาก็อย่างเงี้ย
เขาบอกปีนี้ข้าวแพงใช่ไหมคะ
มันลูกเขาคนที่ทำนา
คนที่เช่าเหรออันนี้ลูกเขยเหรอ
ลูกเขยค่ะ
ครับ มันมาทำหมดแต่เรื่องมันก็ทำในตรง10 ไร่ของให้ใจมาทำมั้งเราทำ
ใจก็สูบน้ำอะไร เห็นด้วยเหรอ กินได้เหรอ
ได้อะ
แต่ก็มาป้อนหนู
แกมจะกินพุงอีกแล้วเห็นพุงพุยพุยจะกินพุงอีกแล้ว
ขอจะมาใส่ปากหนูแล้ว ถ่ายรูปธรรมชาติ
มันมีเขื่อนใหญ่อยู่เนาะอยู่แม่น้ำเราอะ อยู่ในตลาด บ้านในหลังนั่นสวยเลย เดินไฟมาให้หลังนี้มั้งค่ะ
เขาจะเดินมาหมดเขาจะเดินนั่นเลยนะคล้ายๆคนทำนากันเยอะไงแล้วคนจะย้ายมาอยู่
บรรยากาศดีเนาะอาจารย์ เชนพาเมียมานี่นะเชน
ของเราปีละ 900 เห็นบอกถูก เดี๋ยวคงเขาจะขึ้นราคาแล้ว
ขึ้นราคาไม่มีกันทำตรงนี้บอกซะก่อน ทีนี้จะทำกันเองเถอะ ยศบอกก็คือราคาเขาไม่ทำหรอก